ชึบ
ฮัล
ฮัลโหล
โหล
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับคลิปมาของ somedayou สวัสดีปี
จำได้อยู่
สองพันยี่สิบสี่ แล้ว ปี สองพันยี่สิบสี่ ก็ขอเปิดด้วยคลิป unbox ไปเลยนะทุกคน
อ่าก็
ไม่ได้ลงคลิปมาจะเดือนแล้ว
พักผ่อนพักผ่อนหย่อนใจนะทุกคนช่วงนี้ของมีความน่ารักซัมเมอร์แน่นอนคลิปนี้ดูจากเสื้อผ้าใครที่สนใจพิกัดชิ้นไหนก็เดี๋ยวทิ้งพิกัดลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะส่วนชุดของจินนะคะก็พิกัดตามนี้เลยนะเสื้อของเคสนะแล้วก็กางเกงของร้านอะไรสักอย่างหนึ่งอะ
ของเคสนะคะอันนี้มาจาก Paint Per Hub นะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นกระโปรงพีพีจีนมานะทุกคนก็ไปพีได้เลยนะ เดี๋ยวปักพิกัดให้
สัดส่วนก็ตามนี้เลยนะคะอุ้ยถุงน่ารัก
คอลเลคชันใหม่ของปุกกี้ปิโก
ซัมเมอร์ต้องอะไร
ต้องปุกกี้ปิโกเป็นทรงที่แบบว่าปีที่แล้วเคสใส่บ่อยมาก แล้วเขาก็ออกลายน้องของเขามาใหม่
อุ้ยลายผ้ารอบนี้น่ารักมากเลยอะ
ตัวนี้จะมีความแบบสีหวานหวานเป็นสาวหวานมาก
โอ้ คือที่ชอบคือไม่ต้องรีดก็อันนี้เราสองคนเลือกมาเป็นไซส์ S นะทุกคน
เหมือนก้ำกึ่งระหว่าง S กับ M ก็เลยลองเลือก M แต่รู้สึกว่า M มันจะแบบด้วยความที่เป็นคนไหล่แคบ
ไหล่เล็กเออ
ใช่ มันก็เลยจะมีความแบบไหล่มันจะตกลงหน่อย เคก็เลยเลือกมาเป็นไซส์
ไซส์ S ปกติเขาไม่ได้ทำกระโปรงสั้นเนาะรอบที่แล้วจะเป็น
S ไปกระโปรงยาว เป็นน้องลายดอกแล้วก็แก๊งกระโปรงยาวแบบ
เออ
floral
เป็นน้องลายดอกสีชมพูที่มันออกเป็นติ่งน้ำตาลใช่ปะ
ใช่ใช่จะเป็นชมพูชมพูตุ่นตุ่นเหมือนสีเสื้อเพื่อนที่ใส่ตอนนี้แหละ
อุ้ยนี่เราเลือกมาเป็นไซส์น่าจะไซส์ M นะคะทุกคนเขาจะมี
ใส่
M L แล้วก็ เอ็กซ์ แอล แล้วว่าไม่สั้นไปไม่ใหญ่ไปแล้วก็เอวสม็อกกำลังดีนะทุกคนข้างในมีซับกางเกงให้ด้วยไม่ต้องกลัวโปนะเขียนลายไหนเราชอบสีนี้
เราชอบสีฟ้า เหมือนอันนี้จะออกมาเป็นคอลเลกชันใหม่เป็นลายใหม่
ฟ้าแบบ
ฟ้า baby blue ตุ่นๆหน่อยอะทุกคนน่ารักมากเลยอะ
จริงน่ารัก
เลือกยากเอาจริงสีสองสีนี้คือเป็นสองสีที่ชอบทั้งคู่แล้วนี่เป็นคนชอบทั้งสีชมพูสีฟ้า
อ่ะ ก็กดเพิ่มไงจะไปยากอะไรเพื่อน
ก็กดเพิ่ม ก็กดเพิ่ม
เออ
อันนี้จากร้าน Happy Project นะคะ ชื่อคุณคุณ
นี่ไง
Happy Project
กระโปรงตัวนี้ไงที่เราไปถ่ายคู่กันอะ
อ่าเทรนด์สองพันยี่สิบสี่นะทุกคนก็จะเป็นสีพีชแบบนี้เลย
อ่า ไม่เคยเจอผ้าอย่างเงี้ยบอกไม่ถูกเหมือนกันอะกระโปรงเขาจะเป็นทรงแบบผูกได้ข้างในมีกระดุมแบบนี้นะคะมันไม่ได้ทำเป็นซิปนะ
เสื้อคือให้ตามกุ้นคอปกกุ้นเอยกระเป๋าเอยก็คือมีกุ้นเหลือง
สีผิวสองสีใส่ได้ไหมอ่ะรอดไหมเพื่อน
อืมหลอดใส่แล้วดูผิวไบรท์นี่ขาวเหลือง
ขาวเหลือง ก็ไม่ได้ดูผิวซีดนะทุกคนสวยตัวนี้เหมาะกับฉันเพราะฉันไม่ชอบรีดผ้าจ้ะ
อ่าน้องคนนี้จะเป็นเด ส
อันนี้น่าจะผ้าลินิน มีความแบบ
feel มันมันนุ่มมากเลยอ่ะอืม
ใครที่เป็นคนชอบแต่งตัวแนวแบบมินิมอลแต่มีความสีสันอะเออ
ใช่ใช่ใช่โอ้
ก็ร้านนี้เลย
ฟ้าก็จะเป็นฟ้าละมุนละมุน
ข้างหลังก็จะทำเป็นผูกแบบนี้นะคะ แล้วก็มีโชว์แหวกหลังนิดนึง ความแบบว่าใส่คลุมบิกินี่ไง ไปเดินชายทะเลได้นะ
เฮ้ย
ตรงบริเวณด้านหลังจะทำเป็นแบบว่าจำนิดนึง อ่า บางคนใส่เป็นมินิเดรสได้
มินิเดส
หรือว่าบางคนจะไปใส่กับกางเกงผ้า
กางเกงขาสั้นปะ
ขาสั้นก็ได้ ขาสั้นไว้ในก็จะเป็นมินิเดรสใช่ป่ะ หรือว่าจะเป็นกางเกงผ้าที่แบบผ้าลินินผิวๆหน่อย Happy Project มี
Happy Project ตัวทีสองตัว
เออ แอบบอกว่าร้านนี้ผ้าดีมาก แล้วเหมือนเขาจะแบบ
เขาตัดเย็บเองขึ้น pattern เองหมดเลย
อืม
ใช่ได้ไม่รันเลย ร้านนี้คือแบบเชียร์
แต่นี้ว้าวมากเลยผ้านี้ไม่เคยเจอ
นั่นน่ะสิ
เนาะผ้านุ่มมาก
ไม่ไม่เคยเจอผ้านี้ อันนี้จากร้านอะไรเอ่ย จากร้าน เอพาย Official
ถุงเขาน่ารักเนาะ
คือเสื้อผ้ารอบเนี้ยจะมีความแบบวนไปทะเลนิดนึงนะทุกคนจะเป็นแบบงานแบบใส่สบายสบายผิว
ไซส์ S นะคะทุกคน ไซส์ S
ๆอุ้ยแต่ของจริงคือผ้าเขาเขาผิวนะทุกคน
อย่างเงี้ยทุกคนเนี่ยให้ดูความผิว ตึ๊ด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 
ตรงตรงหน้าอกอะเหมือนมันจะมีมีซับให้เห็นไหมมันก็จะไม่บาง แต่ว่าตรงชายตรงนี้ก็จะแบบแบบมีความบางเซ็กซี่นิดๆเหมือนเป็นแบบ see-through หน่อยๆมันยืดเยอะมากอะคือเขามี
อืม อื ม อืม
smock ข้างหลังให้อะ
ด้านแขนตรงเนี้ยเขาจะทำมาเป็นสม็อกยางแบบนี้ คนมีหน้าอกใส่ทรงนี้สวยนะเพื่อน
ใช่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 เราเป็นคนชอบใส่เสื้อคอเหลี่ยม
เคสว่าเคสใส่ได้ไหมทรงนี้เราว่าสวยนะ
ไม่ใส่ได้ทรงนี้ใส่ได้ได้รู้สึกว่าคือแบบเป็นคนมีต้นแขนใช่ไหมแต่เนี่ยปกของเขาก็จะแบบปิดต้นแขนของเรา
โอ้ อืม อ่า พรางต้นแขนได้
ใช่ใช่
มีโปรโมชั่นด้วยใครที่ตามจาก somedayou นะ ก็คือลดไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะทุกคนก็แคป แคป แคป แชะ แชะแชะแชะ
แคปแคปแคปงานเนี้ยบดูดีเลยขอขั้นฉากเข้ากระเป๋าแป๊บนึงนะทุกคนอันนี้ของ Pinnable ครั้งครั้งก่อนก็เคยมีของเขาจะเป็นแนวผ้าแคนวาสปะ อุ้ยจะเลย
สวยงาม อุ๊ย เขาจะเลอค่ะ
ครีมไข่
เทียบกับกระโปรงเคสอะ อันนี้เขาเรียกว่าสีขาว
สีขาว
ที่เป็นแบบขาวเลยนะ ส่วนของเราจะเป็นสีเบจ แต่ว่าอันเนี้ยมันไม่ได้เชิงเบจกับเชิงขาว มันเป็นแบบเห็นปะ
ที่มันอยู่ก้ำกึ่งโทนกลางๆ match กับแบบแบบ match ง่ายตอนเห็นที่จินถ่ายรูปมาแล้วแบบสีมันมันวินเทจมากเลยอะจะบอกว่าสีเนี้ยคือคือช่วงนี้รู้สึกว่าแบบของวินเทจก็มาแรง
ทุกคนใส่เสื้อผ้าแบบ basic basic เลยนะ แล้วเสื้อยืดก็ข้างล่างเป็นกางเกงยีนที่มันมีความแบบคาม้าหน่อยอะ
อ่ะฮะ
มันเข้ากับกระเป๋าอันเนี้ยมันมีความวินเทจมากเลยเนาะ
ใช่ใช่ใส่แล้วดูดูมีอะไรอะ
ข้อดีของเขาคือเขาจะทำมาเป็นหมุดอย่างเงี้ย คนมันวางแล้วอยู่ทรงได้เลยเห็นปะเนี่ย
ใช่แล้วมันก็ทำให้กระเป๋าไม่เลอะด้วย
จะมีสายยาวด้วยแต่เราอะรู้สึกว่าทรงเนี้ย
มันต้องเป็นแบบ shoulder bag ต้อง
เท่านั้น
shoulder bag เท่านั้น
แล้วก็ข้างๆเขาจะเป็นแบบ pocket ที่แบบใส่ AirPods ได้
ใส่ AirPods ได้
แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยก็ใส่เป็นพวกกระเป๋าตรงกระเป๋าตังเศษเหรียญอะไรเงี้ยก็ได้นะทุกคน ซับก็จะเป็นสีแบบนี้เลย แล้วว่าใส่ของได้เยอะมาก เพราะว่ามันมีความแบบขยายอย่างเงี้ยได้อะเคสเมื่อวานไปเปิดโหวตให้แล้ว
ใช่ใช่
เดี๋ยวขึ้นโพลให้ดูเลยว่าคนใน ไอ จี ชอบสีไหน
เราว่าสีนี้แต่สีนี้ก็น่ารักอะคือชอบนี่เป็นคนแบบแต่งตัวโทนสว่าง
โทนอ่า ใครที่ชอบใบนี้ตามจาก somedayou ก็ ลดหนึ่งร้อยบาทนะทุกคน
ตั้งหนึ่งร้อยบาทแน่ วาเลน่า ดอทสตูดิโอ นะทุกคน
อันนี้ก็เป็นกระเป๋าเหมือนกันแต่ว่าเป็นกระเป๋าสตางค์
แล้วเหมือนซื้อใหม่เหมือนกันแล้วซื้อเยอะเหมือนกันนะเราเนี่ย
การที่เราจะรับทรัพย์ได้เราก็ต้องมูเรื่องกระเป๋าเหมือนกัน
อ่าแพ็กเกจจิ้งสีม่วงของข่อย
นี่ ปึ๊บ มีสายมาให้ด้วย ใส่บัตรได้เยอะมากนะทุกคนใช่
แล้วก็ใส่เหรียญได้
หรือว่าจะใส่เป็นเงินพับก็ได้นะ ส่วนอะไหล่ของเขาสองสีก็จะต่างกันอย่างนี้เลย ของเราจะเป็นสีทอง ส่วนเคสจะเป็นอะไหล่สีเงิน แล้วก็นี่เคสเขาทำเป็นแบบ
เป็นดอกไม้
เขาเรียกอะไรนะ ใบ cover
ไบโคเวอร์ไบโคเวอร์จะนำโชคมาให้เรา
เออ
นี่เข้าวงการสายมูจากเมื่อไหร่เนี่ย เออยิ่งโตก็รู้สึกว่าแบบ วันนี้ใส่เสื้อสีเลยนะ สีมงคลสีเลยนะกะเพราหรือว่าซ้ายหรือขวาดีนะ
อันนี้เรื่องจริง จริงเหรอ
อันนี้เหมาะกับชาวออฟฟิศแบบเขตมากเลยอะคือตอนเวลาพักเที่ยงอะจะชอบแบบเหมือนเหมือนเราจะพกแค่โทรศัพท์ออกไปข้างนอกแต่เดี๋ยวนี้หลายร้านส่วนใหญ่อยู่ๆเขาก็กลับมาใช้เงินสด เมื่อก่อนก็สแกนจ่ายได้แล้วทำไมอยู่ๆคุณพี่รับแต่เงินสด
อันนี้ก็ใส่แบบนี้ได้เลยนะทุกคนก็สอดสายเข้ามาแบบนี้ได้เลย เขาจะมีห่วงตรงนี้ง่ายๆแบบนี้เลย
เนี่ยชอบกระเป๋าแบบเนี้ยแล้วมันห้อยคล้องคอไปทานข้าวพักกลางวัน
อืม เท่าไหร่นะคะพี่ สักครู่ค่ะ หยิบให้อย่างนี้
มีค่ะวันนี้มีเงินสดนะคะ
แล้วสมมติจะเข้างานติดติดติด
ติด
ติด
นี่เป็นคนเปลี่ยนกระเป๋าบ่อยแล้วแบบจริงๆมันก็ดีนะที่เรามีกระเป๋า wallet เล็กๆแบบเนี้ยคือมันก็จะใส่แค่สิ่งที่เรา ต้องการ
กระเป๋ากระเป๋า
ใหญ่มากอ่ะ
หนังนุ่มอ่ะ หนังนุ่มนิ่ม
อืมกลิ่นกระเป๋ามันหอมจังเลยค่ะ
จากร้าน แน็กแบ็ก อุ้ยรอบนี้ มาแบบเอาใจสายนักแบก
เป็นนักแบกทั้งแบกโน้ตบุ๊กแบกงานแบกเอกสารแบกเมาส์ power bank
เธอเป็นสาวถึกนะเนี่ย ใบใหญ่เอาใจสายนักแบก แล้วก็มีซิปรูดแบบว่ากันขโมยไง เธอจะขโมยของฉันเหรอ นี่ ฉันมีซิปจ้า ใหญ่ถูกใจอ่ะ
อุ้ยแต่หนังมันนิ่มมากเลยอ่ะจริงแบบสัมผัสสัมผัส
สัมผัสมันดีใช่ไหม
สัมผัสมันดีมากเลยอ่ะ
อ่า สีนี้ก็จะเป็นสีขาวนะคะ ทุกคน ด้านในเขาก็จะบุมาเป็นผ้าแบบนี้เลย ข้างในจะมีซิปนะทุกคน แล้วก็มีช่องแบบนี้นะคะ ใหญ่ๆหนึ่งช่อง แล้วก็ช่องใส่ของแบ่งสองช่องแบบนี้นะ ส่วนด้านหลังก็จะมีซิปตรงนี้ ใส่ของได้อีกหนึ่งช่องนะคะทุกคน สายเขาจะมีสองสาย สามสายจ้า ขึ้นไหลได้ ส่วนใครที่จะ cross body ก็ให้ cross โดยการใช้สายยาวสุด ซึ่งสายยาวสุดเขาสามารถปรับระดับความยาวได้นะทุกคน
สีนี้หนักกว่าเพราะน่าจะน่าจะเป็นเพราะเป็นหนัง พี ยู
อืม
แต่อันนี้มันมันเหมือนไม่ใช่หนัง พี ยู ตัวนี้เบา
เรื่องความจุใส่ MacBook ได้ไหม ใส่ MacBook ได้กี่เครื่อง ใส่ร่มได้ไหม ใส่น้ำไหมอ่ะเออ
ขวดน้ำได้ไหม
แล้วแบกหนังสือได้ขนาดเท่าไหร่ เดี๋ยวจะลองเรื่องความจุให้ดู
สำหรับเคสแค่ว่าแบบว่าพอสาวรูปร่างอย่างเคสจะเป็นคนที่สูงร้อยห้าสิบใช่ไหมถ้าสะพายแบบ cross body มันจะดูมีความตันๆหน่อยแต่ถ้าเกิดแบบสะพายข้างแบบเนี้ยก็ได้อยู่นะแล้วก็ถือแบบนี้ก็ได้ก็ดีเหมือนกันเพราะว่ามันมี
อืม
ที่ถือตรงข้อมืออะ
สาวไซส์หนึ่งร้อยหกสิบขึ้นนะ ก็ลองตัดสินใจจากภาพที่เราสะพายก็คือเราสบายมาก เพราะเราเป็นคนตัวสูงไงสำหรับกระเป๋าใบใหญ่คือสู้ตาย เราชอบที่เขามีแบบฟังก์ชันอะสะพายได้สามแบบอะจะถือจะ cross body หรือว่าจะสะพายแบบ shoulder bag อะก็คือได้หมดในใบเดียวเลยนะทุกหนังมีความเป็น พี ยู มีความเงาอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าน้ำหนักมันจะเยอะกว่านิดนึงก็มาใบนี้นะคะ ทุกคนมันจะให้แบบคนละอารมณ์นะ เออ แต่น้ำหนักต่างกันแค่นิดเดียว
วิแบกแมวไปออฟฟิศได้ไหมเนี่ย อันนี้จาก Lazy Time Story นะทุกคน Lazy Time ช่วงเวลาแห่งความขี้เกียจอ้าวอุ๊ยเราเก่งจังเลย
อืม เฮ้ย ผ้านุ่มจัง
เป็น cotton ป้า cotton แบบ
คอตตอนผสม
ผสม โพลีเอสเตอร์หรอ นุ่มๆใส่สบายๆโปร่งๆเออ
ใช่ไหมมันนุ่มมากเลยเนาะ
อุ้ยอุ้ยสีนี้นุ่มกว่า
อันนี้อาจจะทำให้หนากว่าป่ะ
อู้
เพราะว่ามันจะแบบ
เป็นเป็นสีขาวไงเลยจะหนากว่าวู้สีเหลืองคือจึ้งมาก
เออ
เราเห็นแล้วนึกถึงเหมือนเสื้อกีฬาเสื้อเสื้อเบสบอลอะ
เราอะนึกถึงอะไรรู้ป่ะ พอเราเห็นแล้วเราก็รู้สึกว่ามีความแบบสไตล์เหนือเหนือแนวแบบล้านนาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ งั้นต้องต้องทักไปถามเจ้าของร้านแล้วได้ inspiration จากอะไรคะ อันนี้เหมาะกับคนที่แบบว่าชอบใส่เสื้อนอนแบบโปร่งๆเลยอะ
มีความ free size ที่ไม่ได้โค้งเกินไปสำหรับผู้หญิงตัวเล็ก ยางยืดนะทุกคนให้ดูยางยืดคือพอดีมากไม่ได้รัดเกินแล้วก็รู้สึกว่าใส่แล้วจะไม่พุงไม่ปิ้น ถ้าเลือกไม่ได้แนะนำกดสองสีไปเลยนะทุกคน เพราะว่าร้านฝากโปรมา สองจุดสอง ระหว่างวันที่สองถึงวันที่สี่นะคะทุกคน ถ้าซื้อสองตัวนะก็ลดไปเลยสองร้อยบาท ทุกกล่องน่ารักปะ
กล่องน่ารัก
อันนี้จากร้านชูนะคะทุกคนชู Official เปิดมาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ใครหาของขวัญวันวาเลนไทน์ให้สาวๆนะ ผู้ชายคนไหนที่ดูอยู่นะคะทุกคน เห็นไหมมันจะมีหัวใจด้วย นี่จะเป็นกิฟต์ที่มีถุงใส่มาบ้าบอ
packaging เราต้องแบบจึ้งไว้ก่อนอุ้ยสีขาวน่ารักมาก
ขาวดำชมพู โอ้ มัน มันไม่กินผมเนาะ
ใช่มันไม่กินผม
ชมพูดำ
น้องแบบแบ็คพิง
แบล็คพิงค์หรือชมพูขาว
ชมพูขาว
ได้หมดนะทุกคน หรือใครจะแบบติดสามอันเลยไหม เหมาะกับช่วงวาเลนไทน์
ใช่วาเลนไทน์แบบเป็นของขวัญให้คนอื่นอ่ะให้เราก็ได้
เออ แล้วเขาก็มีแบบคลิปหนีบที่เป็นตัวใหญ่ๆด้วย แล้วก็รู้สึกจะขายรองเท้าด้วยนะคะทุกคน แต่ว่าโดนตกมาเป็นน้องกิฟต์
เพนเพอร์ฮา
เออ ของคุณ
คุณเจ้าของเพจแบบมี่มาชีก็คือเป็นเพจที่แบบว่าดูแลเรื่องการแต่งกายใครแบบหา
อืม
inspiration คือเลี้ยวมาเพจนี้ได้เลย
feeling การใส่รีวิวเลยค่ะ
ดีมากเลยทุกคน อันนี้คือเคสอะหยิบมาตอนต้นคลิปเลยก็คือแบบเอามาลองใส่เลยเพราะแบบเห่อะมากแบบชอบรักของร้านนี้คือคุณเจ้าของร้านเขาจะมีความแบบเหมือนเป็นสาวไซส์ตัวเล็กแบบเคสอะ
เอ็กซ์ เอส
แต่เขาตัวเล็กมากๆแล้วเราก็เป็นคนไหล่แคบไหล่เล็กก็เลยแบบอยากลองเสื้อตัวนี้แล้วคือเป็นเสื้อที่เพื่อนบอกว่าเป็นเกาะอะไรเกาะอกที่จริงใจ
เออ มันจริงใจ
เปิดอกที่จริงใจ
เพราะว่ามันจะมีความแบบว่าปกติอะเคสจะเป็นคนไหล่มนใช่ไหมทุกคน เพราะว่าเขาจะมีความแบบเขาเรียกอะไรเดียไหล่
ไหล่ตกอะ
เออไหล่มันจะตกตกมนมนเวลาถ้าใส่เสื้อที่มันไม่ได้พอดีอะมันจะดูข้างบนตัวใหญ่เทอะทะแต่อันนี้คือแบบใส่แล้วพอดีตัวเล็กแล้วมีหน้าอกหน้าใจนะทุกคนค่ะ
ใช่ใช่ พอดีตัว
หรือว่าใครที่ไม่ได้ชอบความหวานก็เลือกมาเป็นแบบจินก็ได้ จินก็จะเลือกมาเป็น แนวสาว glitter ที่เหมาะกับตรุษจีนที่จะถึง แต่ไม่ได้ตรุษจีนตะโกน เพราะว่าจะเป็นแบบตรุษจีน
เออใส่ได้ทุกโอกาสจริงๆนะ
แต่ผ้าเขาสวยเนาะ สี glitter เขาก็ดีนะ ไม่ได้ติดแบบบางทีเขาก็ใส่ glitter มามันจับแล้วมันจะติดมืออะเคยเคยเจอปะ
อ๋อแต่อันนี้เหมือนจะเป็นผ้าเหมือน glitter ที่มันอยู่ในริ้วผ้า
match ได้ทั้งกางเกงขาว กางเกงดำ กระโปรงเทนนิส กระโปรงบาน ได้หมด แล้วก็นี่มีนี่ด้วยนะ ผ้าพันคอน่ารักมาก
ดีงามมากอะจริงๆแต่ชอบมากเลยนะของร้าน
เพื่อนเราต้องโดนอีกสักตัวหนึ่งไหมล่ะ
เฮ้ย
ใครที่ตามมาจาก somedayou นะคะ แคปที่เราแบบนั่งพูดนั่งรีวิวไปนะคะ ก็แคปไปสั่งซื้อนะ จะได้แถมตัวนี้ด้วย ถ้าเป็นน้องแบบ follow ก็จะได้แถมเป็นน้องโดนัท
น้องฟอลลอเป็นน้องโดนัท
แบบนี้ก็คือไว้ผูกผมได้หรือว่าแกล้งๆใส่แบบอะไรเคส
อ๋อเป็นแบบเป็นข้อมืออะไรโอ้ยน่ารัก
เออ ใช่ แต่ถ้าเกิดใครซื้อเป็นสีแบบ glitter แบบจินนะคะ ก็จะได้เป็นผ้าพันคอแบบเนี้ย แบบเนี้ยเขาก็จะพันแบบ
ผ้าพันคอ
อย่างเงี้ยทุกคน อ่ะ เนี่ย
อันนี้จากร้าน เอฟ อี นะคะ
น่ารักมาก อันนี้จะเป็นเกาะอกที่เกาะอกจริงๆอ่ะ ทุกคนจะไม่ได้มีแบบว่าแกล้งๆแขนแบบนี้แล้วนะ
เขาจะเป็นแบบความพองข้างบนแล้วก็จะแบบเป็น curve S เข้ามา
ถ้าใส่ไปแล้วนั้น เอวจะแบบเอวสับอ่ะ นี่จะเป็นผ้า twist นะ twist ที่แบบสวยมาก มองไกลๆจะมีความแบบยีนเนาะ แล้วว่าไม่หนามากไม่บางมากนะคะ
เราอะเพิ่งได้ไอเดียจากพศจีนมาพศจีนบอกว่าจริงๆแล้วคนที่ต้นแขนใหญ่อะไม่ควรใส่อะไรที่แบบคุมทั้งแขนตัวเองลองใส่เสื้อกล้ามสิจริงๆแล้วทำให้คุณดูโป่งขึ้นนะ
หรอ เราเคยลองไหม
แล้วก็ไม่ลองไม่ไม่กล้าลองอยู่ดี <laughs> เพราะตัวเองเป็นคนแขนนุ่มหนาบอะแต่ก็คิดว่าแบบปีนี้แบบจะจะตั้งใจลองใส่เสื้อที่มันแบบเปิดดูมากขึ้นสิ
<laughs> อ่า อ๋อ นึกว่าฉันจะออกกำลังกาย <laughs> ก็ลองไปดูได้เพราะว่าเขาเป็นร้านที่แบบยังเป็นร้านเล็กๆอะทุกคน
ไม่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาจะเปิด pre-order ใครสนใจก็รอนิดนึง ไป pre ไว้ก่อน
อันนี้จากร้าน Smile Time
Happy New Year คุณจินและคุณเคสขอให้มีความสุขยิ้มเยอะๆสุขภาพแข็งแรง
สาธ
สาธุ
ุ
เนี่ยอันเนี้ยเพื่อนที่เราแบบอยากได้
อ่า ที่ห้อยบัตรพนักงาน
บัตรพนักงาน
บอกก่อนว่าใครที่เป็นสาวพาสเทล พาสใจ สีชมพู ต่างๆใดๆนะ ต้องมาร้านนี้นะ ทุกคนดู ดูดิ มัน match ได้กับทุกชุด
ใช่คือเราหัวลายนี้เพราะมีสีส้มน่ารักมากเลยอ่ะ
ก็จะเป็นห้อยเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน
จะเป็นแบบนี้นะทุกคน
ใช่ มันคืออะคริลิกนะทุกคน น่ารักทุกลาย และพนักงานออฟฟิศจะไหวเหรอ
ใช่ไหมก็ต้องมีใช่ไหมคะปีใหม่แล้วเราก็ต้องมีบัตรพนักงานใหม่ก็เผื่อมีใครแบบไปสมัครงานใหม่ก็ได้บัตรพนักงานใหม่อ่า
<laughs> อ๋อ เป็นเลิกเนาะอ่า
เป็นเลิกงามยามดีก็ซื้อกรอบบัตรพนักงานใหม่
ปีใหม่มีปฏิทินใหม่หรือยังคะ
ยังไม่มีเลยค่ะ
อุ้ยนี่ไล่ให้ดูเลยอู้
ลายลายน่ารักมาก
น่ารักมากทุกคน น่ารักหมดเลยอ่ะ ความพาสเทลต้องมาร้านนี้นะคะ เผื่อใครยังไม่รู้จักเดี๋ยวแปะพิกัดให้
อันนี้จากร้านไฟฟ้านะทุกคน
เราจะมีปฏิทินกี่อันดีคะ
มีกี่อันก็ได้ในห้องเราเพราะว่าปฏิทินมันน่ารักเออตอนเด็กๆอะเราอะเป็นคนชอบสะสมปฏิทิน
อ๋อ แต่ตอนนี้เปลี่ยนแล้วเป็นโรคสะสมแก้วน้ำใช่ไหม
แก้วน้ำอันนี้ก็จะเป็นแบบเป็นอีกลายเส้นหนึ่งขนของของคุณปลายฟ้าก็จะมีความแบบ
รักสัตว์
รักสัตว์
รักโลก
เออ
เขาเรียกกระดาษอะไรนะ ร้อยปอนด์ป่ะเพื่อน
ร้อยปอนด์
น่ารักฝุดๆเว้ย อันนี้น่ารักมาก
ไอโฟน สิบห้า เข้าแล้วในที่สุดก็มีแล้วคือเราแบบ
ใช่
รอมากเลยว่าแบบเมื่อไหร่ร้านคุณปลายฟ้าจะมีเคส iPhone สิบห้าสักที
กระซิบนิดนึงได้ปะ มันมีของลด คิว ซี เก้าสิบเก้าบาท ทุกคนไปกดได้นะ
โอ้
พอดีพอดีเป๊ะโอ้อยู่มือนะเคสดูแบบ
ดูเหนียวเหนียวนิบเหนียว
หนึบอะ เนี่ยต๊อกติ๊กต๊อก อย่างเงี้ยได้เลยอะเพื่อน
อ่าเป็น magnet เพื่อน Are you sure about that
อ้าว อ้าวสร้างเรื่องทุกคนดู
อันนี้แบบเป็น pain เป็น pain point เรามากเลยนะ
อ่ะอ๋อแน่นเกินแม่
โอ้
ถ้าเกิดใครซื้อ iPhone อะแนะนำเลยนะให้ซื้อเป็นสีขาวเพราะเวลาใส่กับอะไรพวกนี้มันจะน่ารักมาก
ใส่เคสแล้วมันน่ารักมาก
เนี่ย
แล้วก็ถ้าเกิดใครซื้อกับร้านนี้เขามีของแถมด้วยนะจิน คือเขาจะแถมไอตัวที่มันเป็นอะไรเขาเรียกนะแอปไอคอนอะเนี่ยที่มันเป็นแบบนี้อันนี้เขาเรียกว่าแอปไอคอน
อ่าอย่างนี้นะทุกคนเนี่ยเขาก็จะแถมแอปไอคอนข้างล่างซึ่งเรายังไม่ได้ไปเอานะเดี๋ยวเราจะต้องไปแบบไปแจ้งเขาทางไลน์แหละ
อันนี้จากร้านเพอร์ลิมาม่านะคะ เป็นร้านที่จินใส่อยู่ตอนนี้ปะสไตล์ของเขาจะเป็นแบบประมาณนี้เลยทุกคน
แต่ผ้าดีมากนะทุกคนเนี่ยมันจะเป็นแบบเขาเรียกผ้าอะไรนะสาลูป่ะสาลูเออสาลู
ผ้าสาลูเหรออ๋อ อ้ายน่ารัก
เป็นกระโปรงที่เอวเขาจะแบบเป็นหนาๆนิดนึงแล้วก็แบบว่าผูกโบใดๆอะไรเอ่ยแต่ว่ายาวนะตั้งแต่วันนั้นก็ไม่เคยเจอกระโปรงสั้นเขาอีกเลย
อย่างล่าสุดที่เคสไปกลับไปไปเอฟเพิ่ม
ไปเอฟเพิ่มเออยาว
ที่ใส่ไปหัวหินทำไมมันยาวขึ้น
เออ
<laughs> ไม่ห่วงผ้าร้านนี้ไม่ห่วงผ้าเลย
เออ แต่สั่งตัดได้นะทุกคนอันนี้จะเป็นผ้าที่ไม่เหมือนกับที่จินใส่อยู่นะผ้าเขาพิ้วอ่ะที่จินใส่อยู่เดี๋ยวให้เทียบกันเลยเนี่ย มันจะคนละผ้านะทุกคนเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
นุ่มๆแล้วก็อุ้ยมีซับอีกอะ
ส่วนนี้จะเป็นน้องใหม่ที่เพิ่งออกมาราคาเท่ากันเลยผ้าจะบางเบากว่าจะออกเป็นสีขาวแบบแบบขาวจั๊วอะรู้สึกว่าใส่แล้วเอวสับนะเพราะว่าเอวเขาทำมาแบบอย่างเงี้ยทุกคน
เอวสับอุ้ยเราว่าเหมาะกับคนที่แบบสะโพกเล็กด้วยนะพอใส่แล้วมันน่าจะทำให้ดูมีสะโพกไหม
อ่า ใช่มันจะดูพองๆหน่อยเขาแนะนำให้รีดถามว่าเราจะรีดไหม
โอ้ ไม่รีด
ไม่รีด
คุณจินไม่รีด
สะบัด แขวนเอาก็ไม่ยับมากนะ
แต่มันก็ดูเป็นเป็น detail ผ้าของมันแบบเหมือนเป็นยับยับแบบนี้ก็ใส่ได้นะ
อุ๊ยอันนี้น่ารักน่ารักเหมือนกัน
อันนี้อะไรเอ่ย โอ้นี่กระโปรงเหรอ
เสื้อเพื่อน
อ๋อเสื้อ
เอาใหม่ปุ๊บ
ขอโทษค่ะ เสื้อนะทุกคนเสื้อ
อะไรเทือกนี้นะ
อ่ามีความแบบเจ้าแม่มินิมอล
เออ ใช่จะเป็นความมินิมอลอันนี้จะเป็นผ้าแบบสีแบบธรรมชาติอะผ้าธรรมชาติเลยที่ไม่ผ่านการฟอกมันจะมีความแบบสัมผัสแรกมันจะดูเอ๊ะแข็งนิดนึงหรือเปล่าแต่พอไปซักแล้วมันจะนุ่มขึ้น
ใช่อุ้ยแต่จริงๆของร้านนี้จับมาแล้วว่านุ่มใช่นุ่มเลย
นุ่มเลยเนาะ เราเคยเจอเกรดที่แบบออกมาสากเลยอะ
ใช่ใช่อันนั้นก็เคยเจอเหมือนกันคือผ้าแบบนี้คือเวลาซื้อต้องเลือกซื้อดีๆอืม
เออ กระโปรงสามารถใส่แยกได้นะทุกคนจะเป็นกระโปรงชั้นๆๆแบบนี้อุ้ยเคส
ใช่ใช่คือมันเป็นทรง signature ของร้านนี้เลยอะเขาจะตัดเป็น detail ชั้นๆแบบเนี้ย
อืม เนี่ยทรงเหมือนกันเลยแล้วว่าเคสก็ใส่สวยอย่างเงี้ย
อ่ะยืนบ้าง
อ่ะยืนบ้าง
อ้าวยืนยืนคู่เลย
เฮ้ยได้นะอุ้ยสีนี้มันมินิมอลดีเนาะเพื่อนเนาะ
โอ้สิ่งนี้ดี
สีสวยเพื่อน
อุ้ยแต่เพื่อนดูดิ <laughs> ทุกคน มันมันเลยข้อเท้าเคสไปแล้วอะ
ถ้าอย่างนี้เอาไปตัดได้นะแต่แอบแค่เสียดายเฉยๆอะ
มันเสียดายผ้าไงคือผ้าเขาดีอะ
จริงๆอะเสื้อแล้วว่าเอาไปใส่แบบกับกางเกงยีนก็น่ารักกางเกงยีนสีขาวอะเออแบบเดฟๆหน่อยหรือว่าเป็นทรงกระบอกก็ได้
สีขาว ทรงกระบอกสีขาวผ้าลินินเหมือนกันก็ใส่สวย
เออ ใส่สวย
ไอ้พวกผ้าแนวเนี้ยเหมือนเพื่อนมีเยอะมากเลย
ใช่มีเยอะแต่ถามว่าใส่ไหมก็
พักหลังพักหลังเพื่อนเริ่มมาสีสันกับเราแล้ว
นานๆอุ้ยคิสเวแกะเลยละกัน คิสเวเป็นอีกร้านที่ทั้งซื้อเองและพี่เขาส่งมา
เราเผื่อใช่
ใช่วิผ้าเขานุ่มจังเลยอ่ะคอเขาจะตั้งขึ้นมาแบบนี้เลยข้างหลังก็จะแหวกตรงช่วงหลังบนนิดนึงเสื้อแขนบอลลูนเหรอ
เสื้อแขนบอลลูนใช่ใช่
เพราะว่าแขนมันจะใหญ่ๆมีความใส่แล้วมีความมินิมอลสูงถ้าสาวตัวเล็กน่าจะเป็น mini dress ได้
เป็น mini dress ได้เลย
ปะ อุ้ยไม่ได้ไม่ได้
ปะ
ไม่ได้เพื่อน
โอ้สั้นอยู่น่าจะต้องไป match กับ
เป็นเสื้อแนวโค้งๆอะ
match กับกางเกงขาสั้นไหม
พอพอเพื่อนใส่สีนี้แล้วแบบผิวมันดูไอ้นี่เนาะใส่แล้วดูสว่างส่วนตัวนี้ก็จะเป็นขาวแบบขาวจั๊วเจี๊ยะนะทุกคนบางไหมตอบได้ว่าบางค่ะถ้าใครแบบไม่ได้ซีเรียสนะใส่แค่เสื้อในสีเนื้อแล้วก็โชว์เนื้อหนังไปก็ได้ไม่เป็นไร
จริงนะ ใช่มันแต่มันก็ไม่ได้ดูโป๊มากนะเพราะว่าทรงของมันค่อนข้างเป็นทรงเรียบร้อย
ค่ะแต่เรามั่นใจว่าเคสใส่ได้นะ
ใช่ถึงแม้ว่าจะเป็น oversize แต่ว่าใส่เราก็ดูน่ารักดูเป็นสาวญี่ปุ่นอะ
น่ารักเออเป็นเสื้อเบาๆอันเนี้ยอาจจะไม่เหมาะกับคนที่มีปัญหาเรื่องแบบ
เสื้อเบาๆเป็น crop นิดๆมีปัญหาต้นแขนใหญ่
ใช่ ถ้าเป็นคนอย่างจินที่เป็นคนมีแขนอยู่แล้วอะไหล่กว้างอะเพราะเราแบบไหล่ประมาณ
ไหล่กว้าง
สิบห้าจุดห้า กว่าๆใส่เสื้อแนวเนี้ยมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเป็นอันสาว
ตะเล็ก
ตัวเล็กเออเราเห็นเขาเอาไป match กับกระโปรงยีนยาวอะเพื่อน
เอ้ยใช่มัน ลุคนั้นจริงๆมันจึ้งมากเลยนะกระโปรงยีนยาวแล้วก็ใส่กับน้องแขนพองแบบเนี้ยเราชอบมากใส่แล้วมันดูมีอะไรมันดูแบบเหมือนเป็นซีทรูที่เป็นซีทรูที่แบบดูขี้เล่นน่ารักคือทรงเสื้อเขาอ่ะมันจะมีความแบบความเรียบร้อยหน่อยแต่ว่าด้วยความที่มันบางก็จะแอบแบบแอบเซ็กซี่
อืม ถึงถึงมันจะดูเหมือนจะโป๊อะแต่ว่าด้วย
มันก็ไม่โป
ความที่มันเป็นร้านเขาว่ามันดูไม่โป๊เนาะ
๊ ใช่ใช่แล้วแบบใส่สบายอะเหมาะกับ summer นะจากร้านมอลลี่มอลลี่นะคะ
หิวข้าวแล้วว่ะ
วันนี้กินอะไรดีคะ
ชาบูเดี๋ยวเจอกันจะบอกว่าคอลเลกชันเนี้ยจินมีแล้วเมื่อประมาณ เกือบสองปีที่แล้วมั้งเคจำได้ป่ะที่จินใส่ถ่ายรูปลงหน้าไอจีอะ
โอ้ สีชมพูไหมอันนั้น โอเค
ดูดิผ้าจะเป็นแบบว่าลายดอกไม้ดอกไม้น่ารักมาก
<laughs> สีมิ้นท์สีมิ้นท์ใส่แล้วขาวมากเลยนะเนี่ย
เพื่อนเป็นคนที่ถูกกับสีพวกนี้เนาะแล้วใส่ออกมาก็คือน่ารักมากเดี๋ยวจะให้ดูว่า match ออกมา ในรูปร่างที่ต่างกันอะเราจะเลือก match ออกมาเป็นลุคแบบไหนนะคะทุกคนแต่ว่าเราว่าใส่ได้หลายโอกาสแล้วก็ข้างล่างเขาอะจะมีแหวกนิดนึงแบบเนี้ยทุกคน
ให้มันดูแบบมีอะไร
อืมแต่จริงๆน้องคือเสื้อนะน้องไม่ใช่เดทนะ
แต่เราใส่เป็นเดทอะหมายถึงว่าเอาไป match คู่กับพวกกระโปรงอะไรเงี้ยมันก็ดูเป็น total look เป็นดูเดทเดสหน่อย
อืม มันอาจจะแบบพันแบบแกล้งๆอย่างนี้ป่ะเออช่วงเนี้ย
แกล้งๆพันหรือจะผูกเป็นโบก็ได้ใครถักเปียเงี้ยเอามาเป็นแบบถักเปียออกมาอย่างงี้
อ่าเออใช่สวยนะทุกคนลายผ้าน่ารักมากๆเลยแล้วก็ผ้าใส่สบายไม่ร้อนนะแล้วก็มีซับในให้ทุกตัวเลยอ่ะทุกคนผ้านุ่มกว่ารอบที่แล้วอีกใช่ไหม
อุ้ยแต่ว่ามันน่ารักช่วงนี้เหมือนเขานิยมไปเดินย่านอะไรนะแถวในเมืองที่เป็นย่านกรุงเก่า
อ่าเออเออ
อ่าสามย่านสามวาด
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
วาดทรงวาดสาม
ทรงวาด <laughs> สามวาด
สามย่านผสมทรงวาด
สามใช่สามย่านสามทรงวาดเป็นสามย่าน อันนี้จากร้าน Ruby and Lemon นะคะ
แต่จะบอกว่าเขาขายเสื้อหนาวที่สามารถใส่หน้าร้อนได้อะ
อ่า
มันจะไม่ไม่แน่นหนาตะโกนอะมันจะแบบว่าแกล้งๆหนา
ไม่ไม่แกล้งแกล้งหนาว
เธอนิ่มมาก
สัมผัสดีมากอันเนี้ยเป็นไหมพรมที่ไม่สากเลยจับแล้วนุ่มแล้วก็ไม่หนา
แล้วก็คาร์ดิแกนให้ดูคาร์ดิแกนก่อน
บาย
คาร์ดิแกนเขาอะจะมีความแบบ ไม่ใช่คาร์ดิแกนทรงใหญ่อะสาวไซส์มินิใส่ได้นะคะทุกคน แล้วก็จะมีความแบบกึ่ง crop นิดๆ เพราะฉะนั้นจะไม่ทำให้ดูเทอะทะ มันใส่แล้วจะมีความพอดีนะคะทุกคน แขนเป็นไง ขอดูแขนหน่อย
แขนนุ่มเมื่อกี้เราสอดแขนเข้าไปแล้วมันไม่คันเลยอะ
อืม นุ่มมาก แขนยาว
อ่าแขนยาวอ๋อทดสอบความแขนยาวมีความแบบ
อ่า แขนยาว ครอบครอบใช่
ครอบข้อนิดนึงให้ดูแบบว่าเป็นกับ
เป็นมือเล็กเอ้
เอ้ยเกาหลีเกาใจอย่างงี้
ย น่ารักนะ แต่ผ้าแบบสัมผัสแรกคือแบบ
สัมผัส
ผ้านุ่มมาก
ใช่ดีดีงามเป็นเวสทรงเวสนะทุกคนอ๋อปกติไหมพรมเราจะเห็นเป็นโครเช่เส้นใหญ่ๆใช่ป่ะถักเส้นใหญ่ๆแล้วมันจะมีความหนาแล้วเราใส่แล้วร้อนอะแต่ว่าของเขาอะคือเป็นด้ายเส้นเล็กๆอะ
อืม
รวมกันเพื่อถักให้มาออกมาเป็นเหมือนเหมือนไหมพรมื
อ ม
เขาเป็นไหมพรมเกรดดีไม่ใช่แบบไม่ใช่งานจีนจริง
อืม ใครที่แบบเป็นสาวตัวเล็กๆอะใส่เป็นเสื้อได้เลยนะ
ๆอ่าใช่ใช่
แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครแบบว่าเอ้ยยังไม่มั่นใจส่วนใหญ่ก็จะมีนำไป
ก็เอาไป
match เป็นกั๊กเออ
เอาไปแมชเป็นกาก็น่ารักมันแบบเป็นสีแดงขาวแล้วแดงของเขาไม่ใช่แดงฉูดฉาดนะทุกคนจะเป็นแดงแบบตุ่นๆหน่อยปะ
อืมกำลังดี
สีนี้มันแบบสีของพี่สาวภาษา จี อาร์ you know แต่ตัวนี้น่าจะใส่แล้วน่าจะแบบดูผอมปะแล้วก็ผิวดูไบด้วย
อืม แล้วดู detail ทุกคน มันจะไม่เหมือนกับตัวนี้นะ ตัวนี้จะมีความแบบคนละทรงนะคะทุกคนถ้าเนี่ย ถ้าเราให้เทียบกันเห็นปะใช่ไหมมันคนละทรงไหมเคส
ไอ้ ใช่ใช่คนละทรงทรงน้องคนนี้จะมีความหวานหวานกว่านิดนึง
อืมอันนี้จะเป็นเหมาะกับสาวหวาน ส่วนอันนี้ใครที่แบบสาวเท่ๆแซ่บๆอ่ะ น่าจะเหมาะกับตัวนี้มากกว่านะ แต่ใส่แล้วสวยเดี๋ยวจะ match ให้ดูนะทุกคน
ใส่มาแล้วจะไม่ได้ดูโป๊
จับเนื้อผ้าแล้วมันแบบไม่มีคำถามใดๆเลยกับราคาที่เขาตั้ง
ใช่ทุกคนแบบคุ้มค่าคุ้มราคา everyday เค เอ็ม เค เอ็ม
เป็นร้านที่แบบถ้าสมมติว่าซูมไปที่ห้องแล้วนะ
นี่ห้องครัวก็มีห้องนั่งเล่นก็มี
อันนู้นก็มีตรงนั้นก็มี
ห้องน้ำก็มี มีทุกห้องเลยทุกคนชอบมากนะ
แล้วก็อันนี้จะเป็นเซตของขวัญปีใหม่ เราได้มาทั้งหมดสี่ชิ้นด้วยกัน
อันนี้เป็นโลชั่น
โอ้โห หอมมา
อืมหอม
ก หอมมากเลยอะ แล้วเนื้อโลชั่นเขาดูเหนียวจัง
ซึมไวซึมไวอยู่ใช้ได้กลิ่นจะเป็นแนวแบบ fresh fresh เหมือนคนเพิ่งอาบน้ำมาใหม่ๆอันนี้มาที่คินเจลเหมือนกันแต่เป็นตัวทดลอง
อืมจะเป็น body clean gel นะทุกคน แล้วก็จะมีตัวนี้ไว้ให้อาบน้ำแล้วแบบถูๆไทยไทย
โอ้ไม่มีซัมโทจะเป็นกลิ่นที่พวกเราชอบใช้กันกลิ่น Love Me Tender เราเราก็มีอืม Love Me Tender
ขอดมหน่อยดิจำไม่ ได้อะ
Love Me Tender จะเป็น wood wood อะกลิ่นไม้จำได้ไหม
อุ้ยหอม
ใช่กลิ่นนี้แหละที่เรามาห้องเพื่อนแล้วถามว่าแบบมันหอมเราก็เลยไปซื้อกลิ่นนี้ตามแต่ว่าเมื่อกี้ค้นพบรักใหม่
อ๋อ อุ้ยหอมมาก ดาริงก็จะแบบหวานหวานปะดมดิดมแขนดิ
Honey Darling ใช่ใช่มันติดหวาน
อืมหวานหวานเหมาะเหมาะกับความแบบผู้หญิงหวานหวานแต่ว่าอันนี้จะมีความแบบว่าเท่ๆนิดนึงอะดูแบบเป็นยูนิเซ็กอะ
Love Me Tender นี่คือแบบ clean เลย
ถ้าผู้ชายใช้กลิ่นนี้แบบหล่อนะเนี่ย
ครั้งที่แล้วเพื่อนก็พูดคำนี้เลยใช่กับกลิ่นนี้เลย
<laughs> หล่อ อุ้ยหอม อันนี้เหมือนยาหม่องนิดๆเนาะ
<laughs> แล้วมีเทรนเนอร์เหมือนยังมอง Jelly Bean ทุกคนมัน Jelly Bean ที่อยู่ใน Lazada ทำไมมันไม่ออก
เราอะรู้นะ สภาพกล่องอย่างเงี้ยเธอแอบแกะแล้วใช่ไหมล่ะ
คือตัวฮิตของมันจะเป็นสีดำใช่
ตอนแรกเรามองว่ามันแบบเป็นทรงใหญ่ๆ เราคิดว่าจะหนัก อืม
คือพี่ที่ออฟฟิศมาป้ายยาบอกว่าไปลองที่ช็อปแล้วมันนิ่มมากแล้วก็เลยแบบเหรอคะ ก็เลยแบบอืมงั้นกดเลยโดยที่เจ้าตัวไม่ได้ไปลองเลยนะ <laughs> แต่คือฟังเขามา
นี่ อันนี้ความสูงจะเป็นประมาณเท่านี้น่าจะ หนึ่งจุดห้า นะทุกคน แล้วก็วัสดุจะมีความแบบ พี ยู
ใช่ใช่ พียู
อืม
คือตอนแรกอะเคสอะจะกดสามสิบเจ็ดแต่ไซส์สามสิบเจ็ดมันหมดก็เลยกดสามสิบแปดแต่ปรากฏว่า พอดี
อ่ะ นี่นะคะทุกคน อ๋อ มันจะเหมือนรองเท้าแบบ รองเท้า
รองเท้าลอฟเฟอร์รองเท้า
คอมแบท
ลอฟเฟอร์ก็พอเพื่อนมันเป็นลอฟเฟอร์อันนี้เป็นคู่แรกที่เคสมีของ Jelly Bean นะ
อืม
ซึ่งพอเอามาจับจริงแล้วก็เอ้ยก็โอเคนะนุ่มเลย
ราคาแบบเดี๋ยวนี้ราคาเขาขายใกล้ๆกับเรทรองเท้า ไอ จี เลยนะเพื่อน
ใช่ใช่ใช่ราคาแบบพันต้นๆเวลามีโปรอย่างอันเนี้ยกดใน
ไม่แพงอืม
Lazada ก็คือมี
พันหนึ่ง
พันพันหนึ่งพันสอง
เออเห็นเพื่อนกดมาได้พันหนึ่งถูก ถูกมาก
ถูกมาก
เพราะว่าเดี๋ยวนี้รองเท้า ไอ จี กระโดดไปแบบพันเจ็ดแล้วนะทุกคน
ใช่
สองพันก็มีนะรองเท้าแบรนด์ ไอ จี อะ แต่อันนี้แบบขึ้นช็อปห้างเซ็นทรัลอะ
ใช่
แต่ขายแบบได้มาพันหนึ่ง ซึ่งมันคุ้มมากนะ ส่วนเรื่องกัดไหมไม่รู้ แต่ใส่สวยไหมสวยแน่นอนเกาหลีมาก
ไม่ไม่รู้จะพูดอะไรอะประทับใจมากชอบมากอยากใส่แล้ว <laughs> แต่ก็ต้องอดทนเพื่อเอา unbox
คือเธอได้พัสดุมาเธอแกะแล้ว
แต่แกะแล้วแล้วก็แบบเอ้ยแต่มันน่ารักอะเอาไปป้ายในช่องดีกว่าก็เลยแบบพับเก็บเหมือนเดิมแล้วก็แบบ
อ๋อ แพ็คกล่อง
แล้วก็รอเมื่อไหร่จะได้ unbox สักทีจะได้ใส่สักทีนะ ชอบชอบทุกคนมันแบบเนี่ยเหมาะกับสาวร้อยห้าสิบอะทุกคนใส่แล้วมันมีส้น
อันนี้ก็คือเขาอยากเอามา unbox เขาภูมิใจในตัวเขามาก
ใช่เราภูมิใจในการตามหาสิ่งสิ่งนี้มาก มันคือไนกี้ที่อยากเอามาอวดไม่ใช่อะไรนะเพราะว่าจะบอกกระซิบว่าถ้าเกิดแบบ สั่งพีพีที่เกาหลีอ่ะห้าพันเลย
โอ้
อันนี้กดได้มาจาก เจ ดี Sport สี่พันเจ็ดร้อย สี่พันเจ็ดร้อย แถมได้โค้ดลดในหน้าเว็บอีกสองร้อย
อืม
เรายังไม่มีรองเท้าสีเงินแล้วเราก็แบบตามหามานานมากแล้วมันเบาอ่ะ
มันเบามากเลยนะทุกคนดูดิ
ใช่ตอนนั้นไปลองที่ช็อปแล้วก็แบบวิชอบมากแต่ตอนนั้นไปช็อปมันมีจะมีแค่สีสีฟ้าซึ่งก็ตามสไตล์ไนกี้นะทุกคนเขาก็จะมีพื้นแบบพื้นโฟมแบบเนี้ยทำให้แบบ
อืม
support เท้าแล้วก็เดินสบายแล้วก็ตัวนี้เคลมว่าวิ่งได้เคสอะเป็นคนที่แบบ เขาเรียกไงแบบ
เท้าอูม
เท้าอูมใช่ไหมแล้วตัวเนี้ยคือมันจะเป็นแบบเป็น curve เข้ามาอย่างเงี้ยคือใส่แล้วเท้ามันก็จะดูเรียวขึ้นรู้สึก proud ในตัวเองที่ฉันกดได้ในราคาที่ถูกกว่าราคาฉันกดได้ในราคาที่ดีและมันก็ดีเพราะว่ามันใส่ได้ทั้งออกกำลังกายก็ได้แล้วก็ใส่ชีวิตประจำวันได้ใช่ไหม
มันดีมันดี อืม มันแบบสบายเท้าที่
ดี เย้
เย้
ครบแล้วทุกคนตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้วคะ
หกโมงค่ะ นี่เห็นไหมช่องใหม่นาฬิกาอยู่ตรงนี้เลิศเลอ
อุ้ยห้องเออว่าทำไมห้องใหม่มีนาฬิกาด้วย
มีทีวีด้วยนะ มีทีวี
มีทีวีด้วย
แล้วก็ห้องใหม่มีโซฟาใหม่นะทุกคนนี่มีนั่งถ่ายบนโซฟาได้แล้วแต่ประมาณนี้นะคะทุกคนสำหรับคลิป Unbox จะได้เห็นพวกเรานั่งในโซฟานี้ในการถ่ายคลิปคอนเทนต์ไปอีกหนึ่งปีนะคะทุกคน เพราะว่าก็จะอยู่ที่นี่นะ แสงไฟหรือว่าสีอะไรต่างๆ อาจจะดูเพี้ยนไปจากเก่าบ้าง เพราะว่าแบบเพิ่งเพิ่งมาลองเนาะ
ใช่ใช่เพิ่งลองเป็นเป็นเหมือนสตูดิโอใหม่ของเราสองคนเนาะจริงๆก็เป็นของคุณจีนแหละแต่ว่าเราแบบก็คือมาถ่ายที่ห้องคุณจีน
อืม ใช่ นางจะทำห้องใหม่อยู่ เก็บงบประมาณอยู่นะคะ
เก็บงบอยู่ทุกคนแล้วก็ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวกลางปีเคสจะมาเปิดห้องใหม่ให้ดูก็อาจจะเผื่อๆก็เดี๋ยวไปถ่ายสตูฝั่งนู้นบ้างอะไรก็สลับกันไป
ได้ ก็คลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูเราสองคน ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ ไปแล้วนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย